นี่คนละร้อยครับ
อันนี้เด็
มีสิบสองอันอันนั้นถุงละห้าสิบครับ
อันนั้นพวงละร้อย
ครับ
อันนี้ถุงละห้าสิบ
อันนี้ถุงละห้าสิบอันนี้ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ
เอาเอานี่ปะ
ยี่สิบห้าบาทครับ
นี่ถุงยี่สิบค่ะ อันนั้นเป็นพวงพวงละร้อย
มีสิบสองอัน อันนี้ก็มีสิบสองอันถุงละร้อย
มีสิบสองอัน คือเพิ่นคือหลาย
เอาอันนั้นอันนั้นมันสามถุงห้าสิบบ่
<laughs> เอายี่สิบบ่
ครับ
เอาอันนั้นสามถุง
ขึ้นยากว่ะ <laughs> พ่อขอให้ได้หลายก่อน
เอาอันนั้นสาม
อันนี้ก็มีน้ำมันพืชถุงเท่าไหร่คะโอ้น้ำมันหมู
โลสี่สิบครับ
โลละสี่สิบ
เออเป็นตะสืออยู่เนาะ
ครับขอบคุณครับ
สามถุงห้าสิบ
ถือไปไว้ถัดทอด
เนี่ยค่ะ แคบหมูแบบนี้อร่อยนะคะ พี่เขาทอดเองค่ะ ไปกินก็ตำมะฮุ่งเนาะโอ้ยอันนี้ก็ร้านค้าเขาจะเอาไปจำหน่ายเนาะ
ครับ
ถุงละสิบบาทสิบบาท
มา
พวงละหนึ่งร้อยมีสิบสองถุงค่ะ นี่ราคา อันนี้เป็นน้ำมันหมู น้ำมันที่เจียวมาจากเนี่ยแหละค่ะเนาะ ขอบพระคุณค่ะ รถไฟมาแต่เช้าเลย
มึงมึง
งาม ซื้อไปปลูกมาเจ้า
ถุงละห้าบาทค่ะ
ถุงละห้าบาทพุ่นนะ
ค่ะถุงละห้าบาทจ้ะคิดถุงเลยค่ะ
หอมถุงละห้าบาท เจ้าซื้อไปปลูกทำไม
ถุงละห้าบาท
มัน จ้าถุงละห้าบาทเอากี่ถุงคะ
เอาสองถุง
สองถุงเลือกกันเลยค่ะจะเอาถุงไหน
เอาเหลือกเอาเนาะถุงไหน
นี่พักพักพักเอียงก่อนฮะ
ผักกระแยงค่ะ
เอาไปปลูกเนี่ยมันเกิดเกิดเลยมาค่ะ
มันบ่ค่อยมีหักต้องซ้ำไว้ก่อนใส่หุ่มไว้ก่อน
เอาแช่น้ำหรือปลูก
แต่เพื่อ
บ่บ่ปลูกปลูกในดินธรรมดาล่ะแต่ว่าต้องซ้ำไว้ก่อน
ใส่ขี้ดิน แต่ว่าให้อยู่ในโฮม
อืมแต่ซ้ำมันมันออกหักก่อนนะมันติดก่อน เพราะมันบ่มีหัก ต้องซ้ำใส่กระป๋องใส่กระถางไว้ก่อน ขอบคุณค่ะถุงละห้าบาทจ้ะ
ซื้อสิบบาทบ่ โอ้ พี่แป๊บเดียว
สิบบาทกับผ้า
ค่ะ
ป๊าด
เซ่น่ะจะบาทนี่คะพาเนี่ย
ถุงถุงถุงละห้าบาทค่ะ
คุณน่ะ
ถุงละห้าบาทนะคะ
ปูบนเดี๋ยวไปซื้อไปขายบ่
แต่มันมีหากอยู่ได้บ่อม
แต่อันไหนมันนี่ค่ะ
นี่มันมีหลอมๆแหลมๆอยู่เด้
มันมีอยู่หมายถึงว่าเราบอกว่ามันบ่หลายมันต้อง
มันบ่หลายเฮาก็ไปช่ำเอาเฮาก็
เราต้องเอาเอาไว้ในโฮม
เออไปซ้ำเอาก่อนค่ะ
อืม
ก่อน
อืมเลือกเอานี่อันนี้
เอาเลยเอาเลยจะจะถุงก็ได้ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ
เราจะถุงก็ได้ค่ะ
คนมาซื้อนะคะ
น่า
นี่ลูกชิ้น
มาสวยๆนะคะมาแต่เช้าไม่ค่อยเจอค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
ส้มตำ เพิ่งมาถึง
ต้องมาสวยๆนะคะ
ตัดเองบ่
เพราะแม่ค้าคนสวยค่ะ
ตัดเองบ่
ค่ะ โอ้ยไปรับเพิ่นมาได้จะขายได้ค่ะ
ปลูกเองปลูกเองมันบ่คะ
ปลูกเองขายเองค่ะ
เห็นบ่
อันนี้คือบ่เอาขางๆกันมาให้เนี่ย
อ่ะมันมีแค่ขี้ตุ่มมันบ่ทันเอาขึ้นผูกตอนนี้มันยังอยู่ในกันหน้า
โอ้ยใครเล่นกันหน้าล่ะก็ดึงดึงแบบขึ้น
<laughs> เพิ่นก็ว่าก็เอาก็สิเก็บไว้เก็บรอบต่อไปสิดึงออกมาจังได
บ่ถ้าดึงออกมันจะสวยเด้
บ่
ถ้าดึงออกมันจะแตกกอมันจะสวยกว่าเก่าเด้ลำมันนี่จะบ่ปล่อย
อืม
เพิ่นบอกคือ
บ่
นี่นี่อันนี้มันปล่อยนี่มันบอกอวบจริงๆมันต้องอวบกว่านี่
อ้าว เออ เออ แม่นต้องดึงออก
อืม
อื มเพิ่นบอกถึกแล้ว แต่ว่ามันอยู่ในน้ำถุงละห้าบาททุกรายการนะ
สิ โอเคค่ะ
ดำหน้า
คะ
มันดำหน้าเขาก็ดำเอา
ค่ะ
มันดำขึ้นลึกกระลาดค่ะ
เลยเนาะ เขาก็ดำ